ครับ สวัสดีครับ นี่มาตักไซหัวเสียครับ ไซหัวเสียครับนี่ ตักไซหัวเสีย ไซหัวเสียไว้ใส่โป่งใส่หยังครับ หัวเสีย วิถีชาวบ้านครับ หาอยู่หากิน เฒ่าก่อนเพิ่นพาเฮ็ด ก็สืบสานประเพณีต่อจากผู้เฒ่าไปเรื่อยๆ ครับ รุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ รุ่นเฒ่ารุ่นแก่เพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วครับ เอาก็ของเฮ็ดเพิ่นไปเรื่อยครับ กล้องบ่แจ้งเลยเนาะครับ กล้องบ่แจ้ง ไปเรื่อยจนรอบเลยครับ ไปเรื่อยรอบ ไซหัวเสีย ตักไซเอาครับ ซื้อเพิ่นก็แพง เพิ่นก็บ่แม่นถูกๆ เด้อนะครับ ซื้อเพิ่นก็ 100 200 พู้นล่ะ คันซื้อเพิ่นก็ได้ แล้วก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดเป็นอยู่ก็ใส่ฝีมือเจ้าของเฮ็ดเป็นนี่ละ บ่ได้ซื้อบ่ได้หา ไปรอน้ำมาก น้ำมากขึ้นกว่า ผมจิ้มช่วงไปเลย ผมจิ้มช่วงไป ดูเตียวครับ ดูบ้านนะ ท่านนี่ ได้ตกมาอีกแล้ว บ่ทันได้มากมาอีกแล้วครับ มากเตี้ยวหัวปีทั้งแก่ บ่ทันได้หว่านข้าวแล้วครับ มากมาแบบนี้ก็ดี เปลือกลงห้วยไปแล้ว น้ำมากมาแล้ว มันตกบางไหนนะ พอลิ้นๆ นะ แกล้งไปแล้ว นี่มาตกอีกแล้ว ครับ ทีนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆ ถักได้หลายแล้วทีนี้ อัปเดตไปเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ